สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเดาะบอลและหัวเข่าแล้วก็หัวนะครับ
ฟรีสไตล์ว่าเดี๋ยวมาแต่งกันดีนะนี่
นี่โถโถ
มาแต่งกันแบบท่ออย่าได้ไอ้ตา
เนี่ยพ่อเลยบอลเลย
ได้ดีต้องมีดีเลย ไปเลยเด็กงานแหละตานี่เป็นอะไร
นี่แหละลูกซอง
ฟรีสไตล์ด้วยไอ้สัตว์ เข้าในโหมดฟรีสไตล์ เป็นน้องไป
ไปที่หรอ เนี่ยป้ามาเนี่ยหัวป้ามา
ยังคงรักโลกมันขาอีกข้างเป็นอิสระขาอีกข้างถูกรัดโซ่กูก็จะหาวิธีเพื่อปลดกูจะไม่มานั่งปัดโถจะคุยอะไรกูก็ไม่ท้อกับชีวิต ปัญหาที่ว่าหนักๆไปแบกมันมาให้ทีดิมึงไม่ต้องคิดดีคำพูดทุกคนไม่มีพิษมึงจะไม่เหลือแม้แต่ชิ้นดีถ้ากูพังงาดในปีนี้มันก็ควรจะเปลี่ยนวิธีคิด Yeah. จะลืมผมด้วยซ้ำไปที่พูดออกมา